สองพี่อย่างน้อยสอง
มาเลยจุดมาเลยจุด
มามาผมตามอยู่ผมตามอยู่ สวยเอาตายเลยเหรอ
ชุบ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 
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ห้องน้ำตีกันนะล่าสุดอ่ะ แล้วพี่ ผมไม่มีเนตวะถ้าเนตห้องน้ำแน่นอกอะ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีอะไรละ
น้อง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 
กลางแยกเล่นพี่พีก็ได้
วงเราก็กระจายเล่นไอ้เหี้ยกระจายยิงมันจะมาตีแทนที่
ผมมองเขาได้พี่ได้ได้ได้ผมมองให้
ซ้ายหมดเราไม่ใช่เหรอก็ฉีกฉีก
ฉีกมาแล้วฉีกมาแล้ว
มันมันก็กด
สองอะไรน็อกสอง
น็อกสอง
เดี๋ยวช่วยเล่นก่อนพี่หลังก่อน
ตายตายตาย
อยู่ผม เพื่อนไก่มีเพื่อนไก่
เออเพื่อน
ผม ผมไปปั๊มนะผมไปปั๊มนะผมไป
ไปเลยไปเลย
ได้ผมสองตัวมั้งไม่ก็ตัวเดียว สองสองน่าจะสอง
สองพี่สองสองสอง หน้าพี่ตัว
สวยเหลือหน้าพี่ละ ผมมีเฟิร์สสองอันนะพี่กัง
ไม่
ทีมห้าเหมือนกัน
บุรีรัมย์
เออทีมห้าเหมือนกัน
อ่ะตัวนั้นน่าจะมาแล้ว
นี่นี่นี่
มันตุ๋ยพี่
พี่
หมูไม่แรง
ผมไม่แรงนะ
แวะเติมน้ำมันแวะเติมน้ำมัน
เออคันนี้ใช้ได้อยู่
ตายแล้ว
มันก็ใช้บั๊กอ๋อ
ฮ่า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 
ไม่
หนึ่งศูนย์
เข้าวงน้
แม่งผมเอ้ยอะไรอะอะไรข้างหน้า
ไม่รู้
คนเหรอ
ไม่เห็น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 
เฮ้ยคนคน คนคน
วางปลา
บางปลาบางพี่ใช่ปะ
ขวามาขวามา
นี่ ไฟม้าเขียว มันฟ้องเพื่อนแล้วพี่ไอตัวเนี้ย เอ้ยมันขี่มาดูเหรอ
ำเฮ้ยยิงกันอยู่อ่ะ ต้องน้ำหน้าเลยผม
ขออนุญาตเลย
ขออนุญาตเลย
ขวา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 
ขวา เฮ้ย
เรียกขวาเรียกขวา
มาดิแล้วพี่กูเอาท็อปไฟ
อุ้ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน จอดรถพร้อมกัน
ช่วยเพื่อน สังเกตดูสังเกต ซ้ายขวา ตามไปตัดเลย
เฮ้ย
ตามหนึ่งใจเป็นแรงมากเลย เป็นเรียกรถพยาบาลรอกูเลย
บี บี เอส ไอ้เหี้ย กำเนิดเฉย
ระเบิดพี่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 รถระเบิดระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย โดดยิงกูแทน เฮ้ยเกิดไกลอยู่นะ ไม่ได้วะ
ที่หนึ่งวะพี่
ที่สองเหลือตัวเดียวเหี้ยสามหนึ่งแพ้ตัวท้ายมันก็โดดยิงที่ช็อตแบบ มหาเทพมากเลย